เลยกู ป่ะนอนกองตัวประกัน ใส่ใส่ชุดใส่ชุดเกาะลูกก่อน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงดูก่อนสายอะไรที่มันกันได้เยอะสุด
ใส่ลูกใส่ลูกแล้วก็วางวางกำบังไว้รอบๆ
เอา Castle Castle ไว้เอาเอาเยเกอร์ไปคนหนึ่งเอาเยเกอร์ไปคนหนึ่ง
หมอกัน
เยเกอร์คนหนึ่งหมอไม่ต้องหมอไม่ต้องหมอไม่ต้องเอาออกไป
หมอไม่ต้องหมอไม่จำเป็น
หมอไม่ต้องเอาเยเกอร์เอาเอาหมอออก
ไอ้เยเกอร์เยเกอร์เยเกอร์
เยเกอร์แล้ว Bandit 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 เฮ้ยนี่ด้วย
เฮ้ย นั่นแหละครบ
Bandit Bandit มีใครอีก พอเฮ้ยพอไม่ต้องเออช่างมันเถอะ
ครบครบครบ
เฮ้ย
ไม่ทันละ
ไม่เป็นไรนักข่าว
นักข่าวเอานักข่าวมาทำไมวะเอามาดูความคืบหน้าว่าเราใกล้ตายยัง
เอาปิด ปิดทุกรูให้หมดปิดปิดทุกรูให้หมดแล้วนอนรอนอนรวมกัน
รู้
เออนอน
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปทุกลูก
นอนดู iPad นอนดู iPad โอเคเกาะอยู่นี่มาเอาเกาะก่อนมาเอาเกาะก่อน
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวมีส่งคนไป
เดี๋ยว
reinforce ชั้นบนด้วยคน
เร็ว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  นี่ด้วย
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนโดนพี่โดนโดน
ช่างแม่ง
ให้มันให้มันเจอไปให้มันเจอไป
อยากเจอเจอมันกูไม่ยิง
รอรอรอ
ให้มันมาให้มันมา
เดี๋ยวตรงนี้อันนึง
นอนเลยนะพี่
นี่ทำไมวางไม่ได้วะ
นอนละ
นอนนอนนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นนักข่าวให้สแกน
เออ โอเคนอนนอนกองที่ตัวประกัน มามาทุกคนมานอนนอนนอนรวมนอนรวม นอนรวมนอนรวม
จ่าลงมาแล้วจ่าลงมาแล้ว
ครับ reinforce อยู่
ใส่เกาะยังใส่เกาะยัง
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วพี่ใส่แล้ว
นอนนอนรวมกัน
มามึงมึงจะมาจากทางไหน
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสแกนให้ครับ
โคตรเหี้ยเลย
จะได้ดูว่ามันอยู่ทางไหน
มึงยิงเข้ามามึงยิงโดนตัวประกันนะเอาดิสัตว์
โอ้ยมันหนาว
เฮ้ยเราเราอย่ายิงโดนเพื่อนกันเองนะระวัง
มันมันหนาวพี่มันหนาว
นะ
อัดอัด
เหี้ยมันมัน
ขอเก็บภาพไปก่อนได้ไหม
มันถล่มมาแล้ว
โอเคพา
มันถล่มมาแล้วมันถล่มมาแล้ว มึงเข้ามาเลย
มึงมาหน้าต่างมึงมาหน้าต่างกูก็เป่า
กูเล่นแบบโง่ๆนี่แหละอ่ะแล้วกูดูวงจรปิดรอมึงอ่ะ
เอาเฮ้ยมาเอ้ยเหลือเหลือสี่เหลือสี่แล้วเหลือสี่แล้ว
เอ้าเฮ้ยไม่ จะท้า
เอาจะพาไปฆ่ามันทำไม
เฮ้ยทำไมมัน ทำไมมันเฮ้ยนี่ว่าซ่อนแล้วนะเนี่ยมันยังหาเจออยู่นะ
เฮ้ยโดนมาโดนมา
เฮ้ยสงสารมันอย่าไปฆ่ามันให้มันฆ่าตัวประกัน นอนกองรวมๆกัน เหมือนงูเกงกองเลย
สแกนไม่ได้ติดไข่วะเนี่ย
ชั้นบนชั้นบนขึ้นไป
ติดกัน
ยิงปืนล่อเป้าไหม มาอยู่นี่สัตว์กูอยู่นี่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้ว อยู่บนเราอยู่บนเรา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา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 ยิงกูเลย
อยู่บนเราเนี่ย
กูอยากตาย
โอ้ยอยู่บนหัวเราเลยเนี่ย
มึงบีดลงมาดิมึงบีดลงมาดิไอ้สัตว์
ยังยังไม่ลงมาเลยครับยังอยู่บนหัวอยู่เลย
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย ดูดิจะ work
โดน
เอ้า
ไหม
โดน
ดูซิจะ work ไหมแผนนี้
พากันปุ๊บ
เวิร์กก็บ้าแล้วพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิงยิงอัดเข้าไปยิงอัดเข้าไป
มาดิมึง
มึงยิงตัวประกันปะล่ะ
มาดิ มาดิ
อีเก็บเลยเก็บโอ้โหชนะอีก
มาดิ มาดิ
แม่งยิงพวกเดียวกันไอ้เหี้ย เฮ้ยมันยิง hostage นี่ว่ะ
ดูฉากกันนะครับ
ดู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 
ดูฉากกันนะ
ดูภาพช้าอีกสักครั้งนะครับแม่งยิงตัวประกัน
ตัวประกันกูซุดเลย
ไอ้เหี้ย เขาเรียกว่าแท็กติกขั้นสูงเว้ยควาย ได้ผลด้วยไอ้เหี้ยที่เหี้ยคือแม่งได้ผลว่ะ โอ้ยเหี้ยหาหนัก
พี่เดี๋ยวมันเอาไปใช้บ้างนะ
เดี๋ยวมันทำมั่งยิบหายเลย
เออ ชิบหาย
ยิงตัวไอสัตว์ชนะเฉยเลย เฮ้ยถ้ามันทำมั่งเดี๋ยวเราเอานักข่าวไปส่องเฮ้ยไม่ได้นี่หว่า
ได้เราไม่มีนักข่าว
ยังไงระเบิดแฟลชไง
นี่ไงเอาบริดเออบริดเข้าไปก่อน
เออระเบิดแฟลชระเบิดแฟลช ระเบิดแฟลชปาเข้าห้องตัวประกันแล้วเข้าพร้อมกันห้าคน แล้วเลือกเอาเลยจะยิงใครดี เฮียชนะเฉยเลย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างห้องเครื่องห้องเครื่องห้องเครื่องข้างล่าง
คุยอะไรเนี่ย เกมเฮียอะไรเนี่ยเอ้ย
ไหนไหนบอกแท็กติกเยอะไงวะเกมนี้
ไม่เห็นต้องใช้แท็กติกส้นตีนเลยเลยไอ้สัตว์ใช้ความเกรียนล้วนๆ
เอาพี่อย่าลืมสิเพราะเราคือกาเซียน
กากเกียนเลน
ดีจีอา
เจอร์
ร์
เจอร์วู้ฮู้
ชั้นล่างชั้นล่างจ่าชั้นล่าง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 
เอฟเฟกต์ระเบิดตูมเอาเชี่ยดับแล้วโอ้โหอะไรวะ
อุ้ยมันมาด้านหลัง
เนี่ยวะ
เอาติดติด
ไอ้ห่าเอ้ย นอนกองที่ห้องตัวประกัน
Five seconds to go.
เกรียนชิบหาย
ทางไหนอะผมไปไม่ถูก
แค่หลงทาง
โอ้
work work ไอ้สัตว์ใครอยากเล่นเอาไปทำตามได้ไม่สงวน แต่ต้องต้องอยู่กันห้าคนนะแล้วต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
ใช่
เล่นออนไลน์เนี่ย
หาไม่เจออะ
นี่นี่ประตูนี้ประตูนี้เดี๋ยวหาให้
โอเค
เอาไงดีเรา
แปะตรงนี้ก่อนละ
โดนสปอตจ้า เฮ้ยแปะไปได้เดี๋ยวไประเบิดด้านบนต่อดีกว่า
เอาเรื่อยๆ เฮ้ย
ระเบิดด้านบนพร้อม
ตรงนี้ตรงนี้มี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 
หืมมีอะไร
ตรงนี้มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันซ่อนหน้าต่างอยู่ ปะ
อ่าเห็นละ
พี่เบย์ให้ยิงตรงไหนปะครับ
ยัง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 
เอาป่ะจะอ่ะเลยรู้เลยป่ะ
เอาเลยเอาเลย
มันอยู่ข้างล่างเนาะ
โอ้
ไคเวลี่มีอะไรบ้างเนี่ย
มีปืนยิงได้ครับไอ
ยังไม่ต้องยิงยังไม่ต้องยิง
แต่ระวังตรงรูนะ
เตรียมตัวเฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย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 โอ้ยแม่งเอ้ย ไคเวลี่เก็บแซมที
อุ้ย
ยิงได้ไหมยิงโดนไหม
ไม่ครับ
ไม่ตายสองเลยโถเอ้ย อือหือแม่งยิงไคเวลี่ต่ออีกชิบเป่ง
สองตัวสองตัว
โอเค อย่างน้อยเราก็ทำให้มันแตกแถวได้
เฮ้ยอ้อมดีกว่า
เฮ้ยเจอตัวประกันละ
อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง
ไประวังด้านล่าง
เจอตัวประกันละ ลากเลยลากเลยลากลากไปโรยเลยนั่นแหละ
Hostage acquired.
นั่นแหละท่านผู้ชมยิงยิงยิงโอ้ย
ตูดหักไหมล่ะมึง
โอ้โห โคตรเหี้ยเลย
หันกลับมายิงเว้ยหันกลับมายิงเว้ย
หันกลับมายิงยิ้มให้กล้อง อ๋อจ่าถาไม่ต้องยิงสลับสลับงี้ด้วยมันช่วยอะไรอ่ะ
อ๋อมันโล่มันจะบังเราตลอดเวลา
มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊ก
อ๋อเหรอ บั๊กเหรอ เออดีว่ะ
เฮ้ยวิธีเดิมวะวิธีเดิมวะ
วิธีเดิมวิธีเดิมลุกลุกลุก
เยเกอร์เยเกอร์เยเกอร์
ครบทีมคัสเซิล
ข่าวขอนักข่าว
โคตรเหี้ยเลยเหมือนเดิมเลย เอาอีกเอาอีกดูดิจะ work ไหมเขาเนี่ย
โอ้โหทีมเดิม
เหมือนเดิมเป๊ะเลยมีนักข่าวมาด้วย
เหมือนเดิมเป๊ะ
โอ้ยเหี้ยแม่ง Rainbow Six แม่งเกมตลกนี่ว่ะ นึกว่าเกมซีเรียสโดทอมคันซี่ กูล่อเขาตลกเลย มา barricade แล้วนอนนอน
บาลเขตแล้วก็นอน
barricade แล้วนอนอีก
โอ้โหห้องนี้ง่าย
ห้องนี้ง่ายเลยดิ
ข้างบนไม่มีรูโอเค
มีชั้นบนปะ
เก็บเกาะเก็บเกาะจะได้อยู่นานๆมันจะได้ยิงโดนตัวประกัน
แปะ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 
ถ้ามันมีรู้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนมาโดนมา
เฮ้ยระวังยิงตีนเพื่อน
ไม่เป็นไรขำๆ
พี่เบย์พี่เบย์ปิดตรงนี้ใครใครเล่น Castle ใครเล่น
อ่ะเดี๋ยวปิดให้
Castle
โอเคเล่นอยู่เล่นอยู่ ปิดให้
เฮ้ยไปไหมจะหาเล่น Castle ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวเชียชิบหายกูเป็นลูกลืมไป อ่ะจ้าจ้าจ้ามาปิดจ้ามาปิด
เรียบร้อย
โอ้แม่งบึ้มมาได้หลายทางเลยว่ะ
เป็นไรช่างมัน ไม่ซีไม่ซี
เดี๋ยวนะอาร์โมแพนเนลมันเจาะได้ปะ
ตามไป
นี่ละกัน
แม่งขำว่ะไอ้เชี่ยเกมหาย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเหลือตรงเนี้ยเหลือตรงเนี้ย มีใครมีเหลือบ้างมีใครมีเหลือบ้างเหลือเนี้ย
ผมผมผม
วางเลย
เหลือ
เฮ้ยโดน
วางเลยวางเลย
อันเดียวเหลืออันเดียว
โดนหายโดนหายวางวางทับทีวางทับที โอเค
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
นอนนอนนอนเร็วมานอนเร็วมานอนเร็ว
มาเร็วเร็วเร็วจำที่จำที่
เร็วเร็วได้เวลานอนแล้วดึกแล้วดึกแล้วเร็ว
จำที่ ถึงแล้วถึงแล้ว
เนื้อนั่น นั่นนั่นนั่น
ไอ้ห่าลากดูแม่งเล่นไอ้สัสเอ้ย
ฟังโล่แป๊บ
โอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นจักรแลใครวะเนี่ยโอเค
ครับผมครับผม
กูกูเปิดกล้องดู
เหี้ยขี่ขี่กันที่ไหน
เราทำ
ไอ้เหี้ย เป็นกระจุกเลย ไอ้ห่าไอ้แม่ง
ดูปากตัวประกันดิ
เก็บกล่องกันครบยัง
ตัว ตัวประกันคงงงเลยพวกเหี้ยนี่ทำควยเลยเนี่ย
พวกมึงแบบมึงมาต้านทานกูได้ดีมาก
เก็บเกาะยัง
ป้องกันป้องกัน
เก็บแล้วครับเก็บ เก็บแล้วครับ
เราต้อง
ไม่เป็นไรชีวิตพวกกูมีค่ากว่ามึงเว้ย
ไอ้เหี้ยดูตาเหลือกไอ้สัส
หมอบเลย
มึงเข้ามาไอ้สัสมึงเข้ามา
รอรอรอ
มึงต้องยิงแม่นจริงๆอ่ะมึงถึงจะยิงไม่โดนตัวประกัน ไอ้สัสเอาเลยเอาเลยกูเป็นโจรที่เหี้ยมาก
ตัวตัวที่ตัวตัวที่เบนี่น่าน่ารักสุดเลยแม่งต้องยิงตัวประกันก่อนถึงยิงโดนพี่เบย์
อยู่ในสุดมึงจะไฟเปล่าแถมกูมีลูกซองด้วยเอาดิ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
อ่าเชิญเลยเชิญเลยตามไปตามไป
เฮ้ยมาแล้วข้างหน้าครับข้างหน้าเลยข้างหน้าเต็มเลย
รีโหลดเลย
ข้างหน้าข้างหน้าใครไปรี่เลยเหรอ
ข้างหน้าผมเลยเนี่ยเต็มเลย
โอเคไม่เป็นไรนอนนิ่งๆไว้เดี๋ยวที่เหลือให้ให้กระสุนจัดการเอง
เนี่ยเนี่ยข้างหน้าดัก
อย่างเลวอ่ะ ดูดิเราจะชนะแบบคราวที่แล้วไหม มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาเลยไอ้ตัด เข้ามาเลยรอเฮียอะไรอยู่ยิงดิ เฮ้ยจ่าไปบวกจ่าไปบวก
เออ โอ้โห
เย้จ่าเก็บจ่าเก็บโอ้ย
จ่าไปเก็บเลย
จ่าเก็บโอ้ยจ่าเก็บสองครับผมโอ้ย
เออโอ้โห
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
เฮ้ยจ้า เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
เอ้ยเอาเอ้ยมานอนเยอะๆไม่ต้องปล่อยปล่อยจ่าไว้ปล่อย
เฮ้ยนอนก่อน
กลับไปแล้ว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 
จ่าไว้ ปล่อยจ่าไว้
เกือบ
ปล่อยไปเลย
มานอน
ตาย
ปล่อยไปเลย
เยอะๆ
เดี๋ยว
มันไม่กล้า
มานอนเยอะ
เดี๋ยว
โยนระเบิดหรอกมันไม่กล้าโยนระเบิดหรอก
ๆมันไม่กล้าหรอก
เดี๋ยวนักข่าวกันนักข่าวแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้อง
เฮ้ยไดข้างหน้าเราเคลียร์
ต้องวางไอ้นี่นิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไปไหนหรอก
เออ
เฮ้ยจ่าตายแล้วจ่าตายแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องเข้ามา
เอื้อ เฮ้ยอันนี้มันรู้ดีจังนะรู้ทุกมุมเลยไอ้แม็กบีเนี่ย
เออเข้ามาเข้ามายิงเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ให้มันยิงมา
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเ
เข้ามา
อ๋อ
ข้ามา
ยิงกูดิ
ขาปะ
เข้ามา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเรายิงสวนกลับไปด้วยถ้าเห็นมันอ่ะ ให้มันยิงสวนกลับมาแล้วโดนตัวประกัน
ดูประตูนู่นแหละ
ยิงเลยยิงเลยเออนั่นแหละโอ้
เออ
ทีละตัวทีละตัว
ไอ้เหี้ยแคมป์มหาการนะ
มันเข้ามา จุดการตัวประกัน
แคมป์มหาการ
แคมป์มหาการ
สุดยอดไอ้เหี้ยดีกว่า reinforce อีก
คน แคมป์มหาการคนถล่มโลก
เอาตัวประกันเป็นโล่
มือมือมือจับมือ
ใดใดประตูแถวใดตัวหนึ่งนะขายุบยับ
เฮ้ย
อ่า
ยุบยับอยู่เลย
เดี๋ยวผมสแกนก่อน
เฮ้ยนักข่าวทำงานที่นักข่าวถ่ายถ่ายคลิปดิ
สแกนสแกนฝั่งซ้ายมือเกมอยู่แถวนั้นแหละ
พวก พวกมึงทำอะไรกัน
เอ่อสแกนไม่ได้พี่ถามมันติดอะ
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย มึงมานอนตรงกู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยวิ่ง
ทำไม
มันวิ่งมาแล้ว
ผ่านวิ่งผ่านนี่วิ่งผีวิ่งผ่าน
เฮ้ยมองเห็นแต่ตูดไอ้ใดอะ
อีกหนึ่งนาทีไม่เข้ามากูก็ชนะไอสัตว์เอาดิ
รับเบียร์รับเบียร์รับเบียร์ฮานโซโล
เออฮานโซโล
โอ้ย เก้
ฮานโซโล
ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน
ไม่ต้องไปไหนอีกห้าสิบวิมึงไม่เข้ามึงแพ้ไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตอนจบ ตอนจบเด้ากันทุกคน
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ตรงนี้ประตูซ้ายประตูซ้ายประตูซ้าย
เข้ามาเข้ามา
ฮานโซโลกูออกเลย
ออกเลย
ร้อนร้อน
ฮันโซโลหัวร้อนไปแล้ว
เออ
เอื้อระเบียร์ร่วง
ใครยิงกูวะ
ข้างบนข้างบน
จากไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เยิบเยิบเยิบ
เย็บตัวประกันเย็บตัวประกัน
เยอะมาก
อ๋อมันยิง rapbeer จากด้านหลัง
อ๋อปะโถ
อุ้ยไข่เหม็นจัง
โอ้ย
ชนะเฉย เฮ้ยเอาอีกเอาอีกมีมีด่านตัวประกันอีกปะ
เอาอีกเอาอีกเอาเอาอีกเอาอีก
เอาด่านตัวประกันอย่างเดียวเลย
เฮ้ยปกติ hostage เป็นอะไรที่ยากสุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปเล่นไปเล่นแบบ rank match กันดีกว่า hostage อะ
เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยเหรอ
เอาเอา rank match ไปเลย
มันโหดนะพี่ไอ้พวกนี้นี่ดูกระจอกเลย
วันนี้นี่กระจอกเลยนะพี่
เฮียแม่ง
หัวร้อนร้อนร้อนกันใหญ่ร้อนกัน
หาสัตว์ level up เลย
ใหญ่
แล้วเราเลือกได้ไหมว่าต่อไปอยากให้เล่น hostage
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
โอ
มันสุ่ม้
อะไรวะ
คือ match matchmaking มันสุ่มอย่างเดียวเลย
อ๋อสุ่มล้วนๆเลยนะ
ใช่ไม่
จัดไปถ้าเจอ hostage แล้วกัน
คือถ้าอยากเล่น ถ้าอยากเล่นแบบถ้าอยากเล่นมันจาก